วันนี้รายการที่นี่สถานีสพอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งในความสำเร็จของการจัดตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์หรือว่าสพอที่วัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่สะท้อนความเป็นวิถีพุทธคู่อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมล้านนาที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสู่เด็กเยาวชนจะน่าสนใจขนาดไหนร่วมเดินทางไปกับผมที่นี่จังหวัดแพร่ครับ สวัสดีครับที่นี่สถานีสพอครับรายการที่จะพาทุกท่านนั้นออกมาท่องเที่ยวเรียนรู้หลักธรรมผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจจากสพอทั่วประเทศนะครับและตอนนี้เรามาอยู่กันที่นี่ครับชุมชนคุณธรรมวัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมเยียนน้องๆเยาวชนกันถึงในตัวชุมชนนะครับไปดูกันหน่อยว่าน้องๆที่เคยได้ร่ำเรียนจากสพอที่วัดสูงเม่นเขาจะได้รับประโยชน์อย่างไรกันบ้างตามมาครับ ชุมชนวัดสูงเม่นถือว่าเป็นชุมชนคุณธรรมที่ทุกคนให้ความสำคัญกับวัดและกิจกรรมทางพุทธศาสนากันมาอย่างต่อเนื่องยิ่งเมื่อมีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เกิดขึ้นเยาวชนและผู้ปกครองต่างก็ให้การสนับสนุนบุตรหลานในการเข้าร่วมกิจกรรมจนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับ อย่างตอนนี้สพอมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยร่วมกันบ้างฮะตอนนี้
ได้ ที่เป็นอัตลักษณ์ของเราและก็ตามเป้าหมายของเราอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอนุรักษ์ก็จะมีเรื่องของการห่อธรรม
ครับ
การจานธรรมการอนุรักษ์ประเพณี
ครับ
ที่เรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์เรื่องของอนุรักษ์คัมภีร์ต่างๆแล้วก็ตลอดจนถึงการเช่นการเวียนธรรมการปฏิบัติธรรมานุสติเรียนภาษาล้านนา
ครับ
ในคัมภีร์ตลอดจนถึงไปเรียนภาษาอังกฤษเรื่องของเทคโนโลยี ตอนนี้เราก็ฝึกเด็กทำคัมภีร์ QR Code เขาเรียกว่ากระบวนการพัฒนาเด็กโดยใช้การอนุรักษ์คัมภีร์ธรรมเป็นฐาน
สพอวัดสูงเม่นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จที่ไม่เพียงแต่จะใช้วัดเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง หากแต่ยังเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมโยงต้นทุนและวิถีทางวัฒนธรรมแบบล้านนาของชุมชนให้สามารถสืบสานต่อยอดให้ไม่สูญหายไปกับกาลเวลาผ่านเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี อย่างดิว เรียนอะไรบ้างที่นี่กิจกรรมที่ดิวได้เรียน เล่าให้พี่ฟังหน่อยมีอะไร
หอธรรมครับ
หอธรรม
ครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ครับ
ภาษาอังกฤษนี่เรียนเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างกิจกรรมที่ขวัญคิดว่าขวัญชื่นชอบเป็นพิเศษ ในสพอที่พิเศษเลยคืออะไรหนู
พิเศษเลยใช่ไหมคะ พิเศษคือ การจารธรรมแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะหนูเป็นคนชอบเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อ๋อเรียนภาษาอังกฤษเก่งด้วยขวัญเองแล้วก็เดี๋ยวเองคิดว่าเราได้อะไร
ค่ะ
จากการที่มาร่วมเรียนมากิจกรรมมาเรียนรู้ที่สพอแล้วเรานำไปปรับใช้ที่บ้านยังไงที่โรงเรียนยังไงบ้าง
ได้ ทั้งภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สมาธิ ภาษาล้านนาค่ะ ก็กลับบ้านไปหนูก็ลองเขียนภาษาล้านนาเข้าไปลองดูค่ะ
ที่โรงเรียนก็ทำให้ มีสมาธิในการเรียนขึ้นทำให้อยู่นิ่งครับ
ก็ได้มาจากการหล่อหลอมเนาะการปลูกฝังจากที่เราได้มาเรียนที่สพอแห่งนี้เนาะโอเค
ครับ ครับผม
บทสรุปผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ที่เป็นรูปธรรมชัดเจน ก็คือเรื่องของการเกิดธรรมทายาท ที่จะได้สืบสาน มรดกทางวัฒนธรรมคัมภีร์เราเก็บไว้ในหอธรรมแต่ตอนนี้องค์ความรู้ และก็คุณธรรมต่างๆที่เราถ่ายทอด
ครับ
ก็อยู่ในคนเรียบร้อยซึ่งเป็นการเก็บที่ยั่งยืน
ครับ
เพราะถ่ายทอดจากคนสู่คนโดยเฉพาะเรื่องของเมตตาธรรมและเด็กเยาวชนชุมชนก็เอาความเมตตานี้ทำให้จากนามธรรมเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องของจิตอาสา
ครับ
ก็ไปพัฒนาชุมชนในระดับ ต่างๆต่อไป
เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกอดภาคภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลยนะครับที่กิจกรรมที่เกิดขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนจะกลับกลายมาเป็นการบ่มเพาะทั้งคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงามให้กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่และได้มีการซึมซับและก็ร่วมการสืบสานทั้งประเพณีและวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไปนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาไปพบกับกิจกรรมดีๆและผลสำเร็จของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่ไหนฝากติดตามกันเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ